สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ตำแหน่งอันศักดิ์สิทธิ์และอันตรายที่สุดตำแหน่งหนึ่งในราชสำนักสยาม ตำแหน่งที่เคยมีศักดิ์ศรีเทียบเท่ากษัตริย์องค์ที่สอง แต่สุดท้ายกลับถูกลบหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์โดยสิ้นเชิง เรากำลังพูดถึงวังหน้า หรือชื่อเต็มที่ฟังดูขลังว่า กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ลองจินตนาการดูนะครับ ในยุคที่อำนาจคือทุกสิ่งทุกอย่าง มีบุคคลที่อยู่เคียงข้างกษัตริย์ มีอำนาจบัญชาการทัพ มีศักดินาสูงสุดในบรรดาเจ้านายและขุนนาง แต่ตำแหน่งนี้เองกลับเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์การเมืองที่เกือบทำให้สยามล่มสลายในยุคที่กำลังเผชิญหน้ากับตะวันตก ตำแหน่งวังหน้าปรากฏขึ้นครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ความพิเศษของตำแหน่งนี้คืออะไรกันแน่ ตามหลักฐานที่เรามีตำแหน่งนี้เริ่มมีความชัดเจนเมื่อครั้งสมเด็จพระสรรเพชญที่ 1 หรือพระมหาธรรมราชา ทรงตั้งพระราชโอรสองค์โต คือพระนเรศ หรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้เป็นพระมหาอุปราช และเสด็จมาประทับที่พระราชวังจันทรเกษม ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก หรือด้านหน้าของพระราชวังหลวง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผู้คนเรียกพระองค์ว่าวังฝ่ายหน้า หรือวังหน้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ดังนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงถูกยกให้เป็นวังหน้าพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ไทยครับ แต่อีกในหนึ่งที่มาของการเรียกวังหน้านั้น สันนิษฐานว่าเกี่ยวข้องกับการทำศึกสงครามครับ เพราะทัพของพระมหาอุปราชจะต้องเคลื่อนออกไปเป็นทัพหน้าเสมอ ซึ่งเปรียบเสมือนจอมทัพบัญชาการรบแทนพระองค์ยามศึกสงคราม ตำแหน่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะโดยมากแล้ววังหน้าคือผู้มีสิทธิ์สืบราชสมบัติต่อจากพระมหากษัตริย์ ฟังดูเหมือนทุกอย่างชัดเจนใช่ไหมครับ มีรัชทายาทที่ชัดเจนรองรับอำนาจ แต่ในความเป็นจริงแล้วรัชกาลที่ 5 เคยทรงอธิบายไว้ว่า ตำแหน่งวังหน้ามิใช่จะเป็นธรรมเนียมว่ามีวังหลวงแล้วต้องมีวังหน้า และมันก็ไม่ได้มีทุกยุคสมัยของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ ท่านทรงระบุว่าตำแหน่งนี้มีกฎแต่ยังไม่เป็นเกณฑ์ ขึ้นอยู่กับพระพอพระทัยของกษัตริย์เป็นหลัก ความไม่เคร่งครัดนี่แหละครับ ที่นำมาซึ่งความไม่มั่นคง และการนองเลือดในราชสำนักอยุธยาอยู่เนืองๆ ลองนึกถึงตอนที่สมเด็จพระเจ้าท้ายสะ ทรงแต่งตั้งเจ้าฟ้าพรวังหน้า แต่สุดท้ายกลับเปลี่ยนใจมอบราชสมบัติให้เจ้าฟ้าอภัย พระราชโอรสองค์ที่สอง ผลลัพธ์คืออะไรครับ เกิดศึกกลางเมือง และจบลงด้วยการประหารชีวิตเจ้าฟ้าอภัยด้วยท่อนจันทร์ มาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ปัญหานี้ก็ยังตามหลอนอยู่ครับ แม้จะมีวังหน้า 6 พระองค์ แต่ที่ประหลาดที่สุดคือในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อพระองค์ทรงสถาปนาพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นพระอนุชาธิราช ให้ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินอีกพระองค์หนึ่ง เหตุผลที่น่าเหลือเชื่อคือ ตามตำราโหราศาสตร์เชื่อว่า พระปิ่นเกล้านั้นทรงพระชาตาแรงนัก หากรัชกาลที่ 5 ทรงรับราชสมบัติแต่พระองค์เดียวจะเกิดอัปมงคล เพราะไปกีดบารมีพระอนุชา นี่แสดงให้เห็นว่าตำแหน่งวังหน้าไม่ได้เป็นเพียงการเมือง แต่ยังผูกพันกับอำนาจลึกลับและปัจจัยภายนอกอย่างคาดไม่ถึงครับ แล้วเราก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด จุดที่ตำแหน่งวังหน้าถึงกาลอวสานในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ วังหน้าองค์สุดท้ายของกรุงรัตนโกสินทร์คือ กรมพระราชวังบวรวิไชยชาญ พระองค์ได้รับการสถาปนาขึ้นในฐานะวังหน้าในรัชกาลที่ 5 โดยการผลักดันของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์สมุหพระกลาโหม ผู้ทรงอำนาจและอิทธิพลในเวลานั้น แต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบรรลุนิติภาวะในปีพ.ศ. 2416 และเริ่มทำการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ตามแบบตะวันตก เช่น การจัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์เพื่อควบคุมการจัดเก็บภาษี โครงการปฏิรูปเหล่านี้ได้กระทบกระเทือนผลประโยชน์และกัดเซาะอำนาจของขุนนางกลุ่มเก่าอย่างรุนแรง นักประวัติศาสตร์จึงแบ่งกลุ่มอำนาจเป็น 3 กลุ่มครับ กลุ่มปฏิรูปรัชกาลที่ 5 กลุ่มอนุรักษ์นิยมสายกลาง เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์และกลุ่มอนุรักษ์นิยม วังหน้า แม้จะแบ่งกลุ่มกันชัดเจน แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าวังหน้ากับเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์มีความใกล้ชิดกันมาก จุดชนวนวิกฤตที่ทำให้ความขัดแย้งนี้ปะทุขึ้น คือเหตุการณ์ในคืนวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2477 เกิดไฟไหม้ในพระบรมมหาวังครับ วังหน้ากรมพระราชวังบวรวิไชยชาญ ซึ่งในขณะนั้นทรงประชวรด้วยโรคไขข้อ ทรงส่งทหารของพระองค์ซึ่งติดอาวุธและฝึกฝนแบบตะวันตกกว่า 400 นาย เข้าไปช่วยดับเพลิงตามโบราณราชประเพณีครับ แต่ทันใดนั้นเอง กลุ่มที่ไม่พอใจวังหน้าก็ได้ออกมากล่าวหาว่า วังหน้าส่งทหารมาเพื่อยึดวังหลวง และเพื่อจับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีคนยืนยันแม้กระทั่งว่าเห็นวังหน้าทรงม้าตรวจการรอบวัง ทั้งที่ทรงขยับเขยื้อนไม่ได้ ข่าวลือนี้แพร่สะพัดราวไฟลามทุ่ง รัชกาลที่ 5 ทรงระดมกำลังพลในเขตพระนคร และอาสาสมัครจากปริมณฑลเพื่อเตรียมรับมือ สถานการณ์เลวร้ายถึงขั้นที่ในวันที่ 5 มกราคม พศ 2478 วังหน้าซึ่งต้องพบและลับ พระองค์ทรงขอลี้ภัยไปประทับที่สถานกงสุลใหญ่อังกฤษ พร้อมด้วยพระมารดาและพระชายา เพราะเห็นว่าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อีกต่อไป การลี้ภัยครั้งนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า ความขัดแย้งภายในนั้นรุนแรงถึงขั้นที่ต้องพึ่งพามหาอำนาจต่างชาติมาช่วยไกล่เกลี่ยครับ สุดท้ายแล้ววิกฤตการณ์นี้ก็คลี่คลายได้ ด้วยการเข้ามาของเซอร์แอนดรูว์คลาร์กผู้ว่าราชการเมืองสิงคโปร์ วังหน้าทรงได้รับพระอิสริยาภรณ์คืนกลับ แต่ก็แลกมาด้วยการที่พระราชอำนาจและกำลังทหารถูกลดลงอย่างมาก นักประวัติศาสตร์หลายท่านมองว่า การที่รัชกาลที่ 5 ทรงปล่อยให้ข่าวลือแพร่สะพัดและทรงระดมกำลังพลก่อน เป็นการใช้โอกาสนี้เพื่อดึงพระราชอำนาจอันชอบธรรมของพระองค์กลับคืนมา และยังเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู เพื่อทำให้อิทธิพลของขุนนางกลุ่มเก่าอ่อนกำลังลง เมื่อกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญทิวงคตในปีพศ
2428 รัชกาลที่ 5 ก็ทรงดำเนินการขั้นเด็ดขาด โดยประกาศยกเลิกตำแหน่งพระมหาอุปราชอย่างเป็นทางการ เหตุผลที่ทรงประกาศยกเลิกนั้นน่าสนใจมากครับ 1. ตำแหน่งนี้เปลี่ยนแปลงไปหลายชั้น จนทำให้นานาประเทศเกิดความผิดพลาดในธรรมเนียมบ้านเมืองของสยาม 2. เป็นตำแหน่งที่เคลื่อนคลายไปทีละน้อย และเป็นตำแหน่งลอย ซึ่งไม่ได้มีคุณต่อแผ่นดินอย่างใด และที่สำคัญคือเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้เงินแผ่นดินอยู่เปล่าๆโดยมาก หลังจากนั้นในปีพศ 2429 รัชกาลที่ 5 ก็ทรงสถาปนาตำแหน่งสยามมกุฎราชกุมารขึ้นมาแทน ซึ่งเป็นตำแหน่งรัชทายาทอย่างเป็นทางการตามแบบอย่างตะวันตกทำให้ปัญหาความไม่แน่นอนในการสืบราชสมบัติที่สั่งสมมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ถูกแก้ไขลงอย่างถาวร เรื่องราวของวังหน้าจึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของบุคคล แต่เป็นภาพสะท้อนของการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากยุคจารีตสู่ยุคสมัยใหม่ ตำแหน่งที่เคยรุ่งรอยถึงขีดสุด กลับต้องปิดฉากลงอย่างเป็นทางการด้วยเหตุผลทางการเมืองและการบริหารประเทศที่เปลี่ยนไป สำหรับวันนี้ เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอนครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมนะครับ กดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟัง แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ